แดนอารยธรรมโบราณ ผักหวานเห็ดโคนรสดี ประเพณีล้ำค่า ของป่าสมบูรณ์ เพิ่มพูนทรัพยากร พักผ่อนอ่างเก็บน้ำ เกษตรกรรมเข้มแข็ง แหล่งน้ำใจไมตรี การมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ปีพุทธศักราช 2564 U2T ราชมังคลา University of Technology ล้านนา 2021 ตลอดระยะเวลา 11 เดือนที่เราได้ดำเนินกิจกรรม ชาว U2T ราชมงคลล้านนา ได้นำองค์ความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี มาจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ การพัฒนาสัมมาชีพและสร้างอาชีพใหม่ การยกระดับสินค้าโอท็อป อาชีพอื่น ๆ โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการผลิตน้ำพริกเพื่อเพิ่มมูลค่าให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร กิจกรรมฝึกอบรมช่างพื้นฐาน ช่างเชื่อม ช่างตัดผม กิจกรรมการส่งเสริมอาชีพการนวดแผนไทย การสร้างและพัฒนา Creative Economy การยกระดับการท่องเที่ยว โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการพัฒนาบรรจุภัณฑ์และการทำตลาดออนไลน์ การนำองค์ความรู้ไปช่วยบริการชุมชน Health Care เทคโนโลยีด้านต่างๆ โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพด้านการบริหารจัดการการเงินและบัญชีต้นทุนสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมการถอดบทเรียนองค์ความรู้ชุมชนบ้านตลิ่งชัน การส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม Circular Economy การเพิ่มรายได้หมุนเวียนให้แก่ชุมชน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีในการลดต้นทุนอาหารโคและสร้างมูลค่าเพิ่ม กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีในด้านการเกษตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ยพรัตน์ อิ่มพิทักษ์ค่ะ หัวหน้าโครงการ U2T ตำบลตลิ่งชันค่ะ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานร่วมกับชุมชนนะคะ สิ่งที่ประทับใจค่ะ ได้เจอน้องๆผู้รับจ้างของทีมงานตลิ่งชันค่ะ น้องๆน่ารักค่ะ มีความรับผิดชอบนะคะ ช่วยงานได้ดีมากๆเลย และเราก็ได้มีโอกาสพบปัญหาของชุมชนค่ะ เราได้นำองค์ความรู้ นวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือชุมชน ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งค่ะ หวังว่าน้องๆผู้รับจ้างทุกคนนะคะ จะมีความประสบความสำเร็จในชีวิตของตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธรพิมพ์คณิตนะคะ เป็นตัวแทนของ U2T ตำบลตลิ่งชันนะคะสำหรับความประทับใจ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีค่ะ ที่เข้ามารองรับบัณฑิตจบใหม่ ประชาชนที่กำลังตกงานในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะทำให้ได้มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัว และเรายังได้นำองค์ความรู้มาพัฒนาชุมชนของเรา ขอบคุณค่ะ